ไปเอา flare ก่อนแล้วกัน ได้ช็อตเก็บหมดตีโชว์เลย อุ้ย เริ่มจากสามแล้วลองสี่ผมจับที่สามใช่ครับ
โดนตรงไหนอะ
ต้องลองดูสวัสดีครับ
อ๋อชั้นสอง
ตีนมาจากโก สวัสดีครับคุณอัง สวัสดีครับ
อันนี้มันคนอ้าวเหี้ยคนนี่ว่ะ
เล่นห้านิ้วไปเลย โอ้โห ถ้าผมเล่นห้านิ้วได้ผมก็เทพแล้ว
มาดิ
แล้วมันของมาจากตรงไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้ว
มาดิ หัวหายช่วยด้วยชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยน็อกสองน็อกสอง
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยน็อกสามแล้วไปไปพีระมิด
น้องอีกตัว ต้องทำแล้วคิด ต้องทำแล้ว
พีระมิด
คิด
เฮ้ย
ชนเลยชนเลยไม่ต้องรอไปคิด เราไม่ทำตอนนี้เราจะทำตอนไหนฮะ
น่าจะทำพรุ่งนี้แหละ
อุ้ย โอ้โหการชนแบบจอห์นวู
เฮ้ย ของจริง
โอ้โหถึงที่หมายเลยครับผมไม่ต้องเดินไกล งงดิสัตว์กูมาไวปะล่ะ
<laughs> กูอยากชอบตีนี้เลยว่ะ
<laughs> ยังช็อกอยู่เชี่ยมันมาไวจังวะไม่ใช่ผมได้ยินเสียงอยู่
หมูกรอบก็ได้เลย
อยู่ไหนวะ
หลังกำแพงเต็มเลยไม่ดี
ออกซ้ายเดียว เจ็ดเคเอาวะ
ผมเกิน เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ธรรมดาวะล่ะ คุณก็ดูไว้ระวังไว้ผมบอกแค่นั้นแหละผมในตัวอันตราย
ไป
หลังกับ หลังกำแพงไหนวะ
เฮ้ย
ผมในตัวอันตราย
เอาเรื่องวะ
ขวาพี่ขวาขวา
หลังกำแพงไหน
ตรงพุ่มขวา
ตรงบันไดไปตีบันไดซ้ายก็มีวิ่งอยู่ไกล
เฮ้ยพี่ไอ้นี่แหละฆ่าผมไอ้นี่แหละฆ่าผม ไอ้ชุดขวานี่แหละ
ๆเหลือชุดขาวในตึกซ้ายมือตัวเดียว
ละ
ชุดขาวชุดขาว
ตึกซ้ายมือ
ใช่ใช่ตรงกลางอ่ะตึกตรงกลางอ่ะถ้าจากที่เราโดด อ่านี่อะไรเนี่ย
เอา เอา
อ๋อเย็ดเค
เยี่ยเราเราชาร์จนี่คือเราจะรอดปะวะว่ามันจะออกมาสเปรย์เรา
รอดพี่รอดพี่มา ขวาตัวหนึ่งพี่
วิกฤต กูขับรถ buggy เนี่ยโคตรวิกฤตเลยกูบอก
หน้าต่างเดี๋ยวผมล็อกหน้าต่าง อุ้ยขวาสอง
ไหนหน้าต่างซ้ายพีกาไหม
อย่าไปหยองอย่าไปหยองพี่
ไม่โหดอ่ะ อุ้ย กดไป
ที่บ้าน
น็อกสองแล้วไหม น็อกสามแล้วไหม
เหลือซ้าย อุ้ย
เพื่อน
อุ้ย โวยเอ้ยไม่ได้ยิงเลย
นายเดินเล่นเหรอวะเพื่อน
<laughs> ผมจะออกซ้ายไปโอ้โหพี่ยิงซะหมดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ตรงบ้านบน
ไอเอิร์นหลังยังมีอยู่นะเว้ย
เฮ้ยคนปะวะ
เฮ้ยข้างหน้ามี
หมื่นสามอ่ะ
ไม่ไม่คือยังไม่แน่นอนแต่คิดไว้ว่าเป็นรุ่นนี้เขาบอกว่ารุ่นนี้
ผมว่าประมาณนี้แหละมั้ง
พูดว่าตอนที่เป็น
เฮ้ยหน้าชิด
ตอนที่ท่านยิงไปกันนะ
เอิร์นมาหน้านี้หน้านี้
มา
โอ้โห ปรับ frame rate ให้สูง ไอ้เหี้ยแบบ ปรับ frame rate ให้สูง
ตัดต้นไม้อ่ะ อุ้ย
ที่แบบได้
เอ้า เอายังไม่น็อกนี่หว่าเอ้า อะไรของกูเนี่ย
จะถือโอกาสตอนน็อกเลยทาน แก้ผ้าจะได้วิ่งมาได้
เฮ้ยผมอยู่ในวงอยู่ผมอยู่ในวงอยู่คุณคุณคุณทำเกมเลย
เออ
ผมเอง
เราคอสคอสคอสไฟสองสองมุมสุดยอดแต่เราแม่งโคตรเด็ด
เจ๊โอ้โหเป็นบอกเลย
เฮียโคตรโคตรเป๊ะ
เฮ้ยเขาเขาน็อกสองเหลือตัวเดียว
เขาน็อกสองเหลือตัวเดียวว่ะเขาน็อกสองเหลือตัวเดียวว่ะเดินไหม
เอาวิ่งดีครับรออะไรอะ เดินแล้วผมอะ
เลี้ยวขวา เฮ้ยอยู่ในวงนะรอได้นะรอได้นะเอิญ
ผมคานมาผมคานมา
เดี๋ยวเขาวิ่งขึ้นมาข้างบนหวานเจี๊ยบเราเลยเนี่ย
เขาลอยนัด
เออรอรอนะ
เฮ้ยเขาชู
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
เขาวิวเขาชุบวิวอยู่ จังหวะเขาวิ่งขึ้นเราคอสสอง
ล็อก
ให้ผมเดินป่ะ
ต้องเดินแล้วคุณอะอยู่หน้าผม
อ่าเดิน โอเคโอเค mark mark enemy ก่อนระยะ
มาดิครับ
อ่า
มาดิครับ
อยู่ไหน
วิ่งข้ามถนน ทุยโอ้ยเอ้ยอยู่ฟ้าเรียง ล็อกเทียนน็อกสามชั้น
สามชั้นลงรถมีอีกตัวหนึ่ง
อยู่มาร์เก็ต
เฮ้ยเฮ้ยจะน็อก
อ่ามาสองหนึ่งสองหนึ่ง เข้าไว้
โอ้โหขอร้องเฮ้ยว่ะ สองหนึ่ง
ระเบิดใครอ่ะมีอีกเหรอ
ระทึกทุกตายบวกทุกไฟระทึกทุกไฟเลยนะ
ไม่มีอีกตีนึงมีอีกตีนึง
ทำหนึ่งทำหนึ่ง
เพื่อนเขาบอกแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ดินทนายเข่ารถท็อป
อุ้ย
เหี้ยไอ้หัวหายเฉย
น็อกหนึ่งอุ้ย ฮัลโหลมาเติร์นตายน็อกตายไกลนะ
Enemies ahead! Enemies ahead!
อุ้ย
ที่เหลือเหลือวันละห้าสิบตัว
เฮ้ย
อุ้ยเรียกร้อง
โอ้โหโอ้โห แล้วมันดิฟใช่ไหม
รถดิฟรถดิฟ
เฮ้ยซ้าย มันยิงอะไรวะน่ะ เอ้า
ต้องชาร์จแล้วเหลือตัวเดียว เหลือบ้าน
เอาว่ะเออนี่ยี่สิบเอ็ดคิวว่ะ
แม่น้ำปะ
เออข้ามแม่
นี่ไงหน้าหมู่บ้านเลย
ไม่ไม่มันโดดข้ามหมู่บ้านดิมันไม่ได้วิ่ง
โอ้ยเดียว
เอาสรุปมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้าน
โอ้โหควยแต่กูนึกว่าอยู่แม่น้ำกูวิ่งลงมา
เฮ้ยข้ามแม่น้ำแล้วคนนึง
ไหนข้ามแม่น้ำตรงไหน
แม่น้ำเลย สองตัวสองตัว
กูชิดหมู่บ้านแล้ว
สวย
กูชิดหมู่บ้านนะ
เติมยาอยู่ตอนนึงกูเติมยาอยู่ก็ระวังสองตัว
เออตอนนี้กูไม่โดนเลย
ซากหินซากหินซากหินซากเลย คนนึงเลย
กล้องกล้อง
กูก็ยิงไม่โดน
กล้องมึงต้องรีบได้ลงมา
ดีมึงต้องอ้อมเหรอดีดีอย่าวิ่งเข้าตรง
กูกดดันฝั่งนี้อยู่กูกดดัน
กูอ้อมขวามาแล้ว
กล้องมันอยู่ต้นมันอยู่หินสองหินเลยเว้ย
เออกูเด็ดเนี่ยเด็ดดักไป
วิ่งกล้อง
ดักเดิน
กล้องเดินได้ ตามกูตามกูกูแทงให้
ไปไปวิ่งไปวิ่งไป โก้ดันหินดันหิน
กูเจ็บ
กูดันตรงนะกูดันตรงเข้าหินนะ
ไม่น้ำแล้วมั้ง
ตอนนี้
ไม่ไม่อยู่ในหินอยู่ เอาขวามา ดาวดาว
หมด
ในน้ำในน้ำเออสวย
แล้วก็
Enemies ahead!
น็อกหนึ่ง
ไม่ทำตอนนี้ทำตอนไหน
เอาสวย
ตัวตัวเดียว
ตัว
บ้านซ้าย
ผมยิงไอตัวระเบียง
อยู่บ้านนี้
โคตรซ่า
Enemies ahead.
โอเคผมอ้อมหลังแล้วอ้อมตบหลังแล้ว
หมด
รถ